สวัสดีครับคุณแม่หวดครับ มาแต่ไสน้อเนี่ย
สวัสดีจ้า
มาแต่ไส
มาแต่ไปเฮียนยี่จ้อยลืมติบข้าว
โอ้ กันเราไม่เห็นพายติบข้าวย่างมา แม่ใหญ่หวดมาแต่ไสน้อซั่นดอก
ซื้อเลข 62 บ่ถืกจ้อย
โอ้ย มาเสียดายเนาะ
ออกมา 72 โอ้ย มองตาอยู่ มันคือออกตัวเก่าเลข
ออกตัวเฮาไปเห็นอยู่ศาลพญานาคนั่นน่ะ เห็นอยู่บักม่วงนั่นแหม กลับไปเห็นอยู่อันใบดอกไม้
ยายว่า 62 เนาะ
เออ
กับอันเทียนสองดอกนั่น 62
เออ กับ 72 ที่อยู่บักม่วงอะนะ
บ่ได้เบิ่งซ้ำ
ที่เฮาเบิ่งอยู่บักม่วง 72 แล้วก็มาเบิ่งอยู่อันใบไม้อยู่อันต้นดอกอีหยังก็อยู่หน้าบ้านเพิ่นหั่นน่ะ
เออ
ก็ 72 เข้าเห็นบ่
โอ้ย ที่มัน
เฮาหังลืม
มันออกตัวเก่ามาลืม มันใกล้มื้อ
เออ
จนว่าโดนเนาะ
นี่ล่ะ ไปเห็นเลขเข้าคักๆ ก็บ่ได้ซื้อเนาะ เลขอยู่บักม่วงที่เฮาเบิ่งกันมื้อนั้น
เสียดายคักเนาะ
เออ มาเบิ่งอยู่อันดอกอีหยังเพิ่น ต้นอีหยังก็อยู่หน้าบ้านเพิ่นที่เฮาพากันเบิ่งที่ก็เห็น 72 คือกันหั่น เห็นบ่
อันต้นดอกไม้มันล่ะ ดอกไม้อีหยังยายก็บ่รู้
เออ
เป็นลายๆ เนาะ
เออ เป็นลายๆ หั่น
เออ โอ๊ะดอกลายๆ
โอ้ยเนาะ
เสียดาย
เสียดายคัก
เอาอึ่งไปขายจ้อย
โอ้ ได้อึ่งบ่ เอาอึ่งมาแต่ไส พากัน
ยายต้มอยู่
พากันไปเอาอึ่งมาแต่ไส
เอาบักเป็ดได้ 5 โล
โอ้ เขาได้ 5 โล เขาไปไต่ทางใด เขาคือได้หลายแท้
พุ้นน่ะ หน้ามันพุ้นน่ะ มันสิเอาเข้ามาอีกอยู่
โอ้ อึ่งออกว่าติ
อึ่ง อึ่งไข่ยายต้มอยู่จังกิน
อึ่งไข่ ต้มเปื่อย ป๊าด ได้กินอึ่งไข่ ตอนแม่ใหญ่หวดเนาะ ต้มใส่ใบบักขามอ่อนบ่
ใส่ใบบักขามอ่อน หั่นเปื่อยก่อน
โอ้ยเนาะ
จังมากิน
ว่าฮู้จักของแซ่บบ่ว่าติ
ของแซ่บตัว
เออ หากินยากเด้
แซ่บ
โอ้ แสดงว่าออกคักเนาะ
ออกคักตัวได้ 5 โล
เออ ป๊าด ได้หลายคักหลายแน่
เออ หลายคัก เออ เอาไปขายเฮือนอีแมว 3 โล
เออ
เอาหัวเอาเบิด
เขาเอาเบิดแล้วเนาะ โลจักบาทล่ะขาย
โล 120
120 หนึ่งเนาะ อยู่ตลาดเขาขายโลละ 200 พุ้นน่ะ
เออ
ผู้ใดเขาสิบ่ซื้อเนาะ
เขาเอาหิวเอาหมด
โอ้ย
ยายขาย
เออ
อีนี่จ้อยแล้วเอามาต้ม เอาให้มาต้ม
เออ โอ้ยเนาะ
เออ
นี่ล่ะ อ๋อ
พาไปเบิ่งหม้ออึ่ง
ครับ ก่อน ครับ ไปเบิ่งหม้ออึ่งเด้อ
ต้มอึ่ง